สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ประจำเดือนกันยายนปี 2568 ค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้นำเอาคำพยากรณ์ไปปรับใช้กับชีวิตของแต่ละคนนะคะแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการดูดวงนั้นคุณควรจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในเดือนกันยายนปี 2568 นี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพิสูจน์ความสามารถและเป็นเดือนที่คุณจะต้องเร่งสร้างชื่อเสียงอย่างจริงจังค่ะเพราะดาวสำคัญหลายดวงได้เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการงานเกียรติยศการเงินและก็ความสัมพันธ์กับเครือข่ายด้วยนะคะโดยพื้นฐานแล้วชาวลัคนาราศีธนูเป็นนักผจญภัยค่ะมีความรักอิสระมีความมั่นใจแล้วก็ไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาหรือความท้าทายคุณค่อนข้างที่จะพร้อมเสมอนะคะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในเดือนนี้พลังงานของดวงดาวจะทำให้คุณได้ใช้จุดแข็งเหล่านี้อย่างเต็มที่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็ท้าทายความรับผิดชอบของคุณมากกว่าที่เคยด้วยเช่นเดียวกันดาวหลายดวงนะคะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีประกอบไปด้วยดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารดาวพระเกตและก็ดาวพระศุกร์ค่ะเรามาพิเคราะห์พิจารณาอิทธิพลของดาวแต่ละดวงนะคะว่าจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายนนี้อย่างไร เริ่มต้นจากดาวแรกนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ในวันที่ 11 กันยายนปี 2568 ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีกันแบบนี้นะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความเก่งในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการเขียนตัวเลขบัญชีงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียหรืองานประสานงานจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นคุณจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงพร้อม support สนับสนุนและผลักดันดีมากๆดาวพระพุธส่งเสริมตัวคุณดีมากเลยนะคะพอเข้าสู่วันที่ 12 กันยายนปี 2568 ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลค่ะมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ค่ะแต่โดยมากแล้วก่อนที่คุณจะมีโชคมีลาภคุณจะเจอกับการแข่งขันในสังคมคุณจะมีแรงกดดันจากการทำงานหรืออาจจะมีจังหวะที่คุณรู้สึกเฟลรู้สึกดาวแต่ในที่สุดก็ลุกฮึดขึ้นมาสู้เดินหน้าหรือพิสูจน์ตัวเองได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะเจอกับปัญหาก่อนจึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในภายหลังนะคะ พอเข้าสู่วันที่ 13 กันยายน ปี 2568 ดาวพระเกตดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะเจอกับบททดสอบเจอเรื่องยากเจอกับเรื่องท้าทายแต่ในที่สุดคุณก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยบุญบารมีด้วยวาสนาด้วยความดีความงามที่คุณเคยสร้างมานั่นเองค่ะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงหรือบางทีก็มีเหตุการณ์เข้ามาทำให้คุณคลี่คลายปัญหาที่คุณเจอได้ค่ะ พอเข้าสู่วันที่ 16 กันยายน ปี 2568 ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองกิจการงานใดที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปเรื่องราวใดที่คุณตั้งใจกับมันสิ่งนั้นเรื่องราวเหล่านั้นก็จะมีเกณฑ์ผลิดอกออกผลให้คุณได้รับชมหรือว่าลิ้มรสกับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะชาวลัคนาราศีธนูจะมีเสน่ห์อย่างมากมีความสุขจากสิ่งที่ทำเจอเพื่อนใหม่เจอเครือข่ายเจอสังคมใหม่ๆส่งเสริมให้ชีวิตของคุณนั้นมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวพอเข้าสู่วันที่ 17 กันยายน ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานเป็นช่วงที่ชาวธนูจะมีชื่อเสียงเป็นช่วงที่จะมีผู้คนยอมรับนับถือมีเครดิตค่ะเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนู กำลังจัดการหรือรับผิดชอบทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งสิ่งนั้นคุณจะทำได้ดี สิ่งนั้นนะคะจะมีโอกาสก้าวหน้าต่อยอดได้เติบโตได้มีผู้คนให้การ support ที่ดีค่ะเป็นช่วงจังหวะที่คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีชีวิตของคุณจะเปล่งแสงมากเลยนะคะในช่วงนี้ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นนั่นเองค่ะ พอเข้าสู่ระยะปลายเดือนกันยายนคือวันที่ 28 กันยายนนะคะดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งค่ะคราวนี้ดาวพระพุธยกออกจากราศีกันย์มาสถิตอยู่ที่ราศีตุลมาอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภใหญ่ งานที่ชาวลัคนาราศีธนูทำจะเปล่งประกาย จะผลิดอกออกผล จะให้เงิน จะให้เขาเรียกว่ากำไรดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คำพูดคำจาจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ ถ้าจะกล่าวว่าวาจาพารวยหรือว่าปากพารวยก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะ เป็นช่วงจังหวะที่คำพูดวาจาของคุณจะมีน้ำหนัก มีความโดดเด่นอย่างแท้จริงค่ะ ต่อมาเรามาพิจารณาผลกระทบในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะคะในแง่มุมของการทำงานค่ะ ต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้เนี่ยการงานของคุณโดดเด่นอย่างมากนะ ดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ค่ะ และเป็นที่น่าจับตามองอย่างมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับส่งเสริม support สนับสนุน มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายสิ่งสำคัญสำคัญให้คุณทำโดยเฉพาะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจาก็จะยิ่งโดดเด่น เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเอง และก็สามารถสร้างความมั่นคงในแง่มุมของการงานได้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่อยากจะยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานนะคะ สามารถทำได้ในระยะนี้ แต่สิ่งที่อยากจะฝากเตือนนั่นก็คือ ชาวธนูจะต้องหางานใหม่ก่อน ให้มันได้ก่อน ให้รู้ผลลัพธ์ก่อน แล้วจึงค่อยลาออกจากที่เก่านะคะ ในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ในแง่มุมของการเงินนี้นะคะ ยิ่งคุณทำงานร่วมกันกับผู้คนมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้เงินมันก็มีมากเท่านั้นค่ะ มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาจับกลุ่ม 20 คนหรือ 10 คนในการทำงานนะถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ คุณต้องติดต่อกับผู้คนจำนวนมากๆ มันก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้เงินมากได้เช่นเดียวกัน ให้มองเลยนะ ลักษณะสายงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียจะเป็นตัวที่ส่งเสริมคุณดีอย่างมาก ทำให้คุณได้เงินได้ทองจากสิ่งนี้ มีโอกาสที่จะยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวธนูได้เลยนะคะ แต่ชาวธนูไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะก่อนที่การเงินจะดีก่อนที่คุณจะร่ำรวย มันมักจะเจอกับการแข่งขัน เจอกับอุปสรรคและเจอกับปัญหาค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ในเดือนกันยายนปี 2568 นี้ ชาวลัคนาราศีธนูท่านที่โสดอาจจะได้เจอกับคนต่างถิ่น ชาวต่างชาติ เจอกับคนที่มีตำหนิ เขาอาจจะเคยมีคู่ เคยมีแฟนมาแล้ว หรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือมีลูกติดมาแล้วนะ ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะ อาจจะเจอกับคนที่มีตำหนิ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีอะไรนะคะ คุณอาจจะถูกใจเขา เขาอาจจะถูกใจคุณ เปิดใจเรียนรู้กันไป อย่าเร่งรีบ อย่ารีบร้อน ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูใจกันไป ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเจอกับคนที่มีตำหนินะ บางทีอาจจะเจอกับคนต่างถิ่น มีพื้นเพแตกต่างกัน อยู่คนละประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะเป็นจังหวะที่คุณและคู่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกันค่ะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานนะก็อาจจะมีการคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถทำธุรกิจเรื่องของการมีบุตรมีลูกในกรณีที่แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณและคู่จะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะคะแต่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีธนูนิดนึงค่ะว่าถ้าหากว่าคุณนั้นนะคะมีคู่อยู่แล้วเนี่ยระยะเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่คุณและคู่หักโหมงานหนักมากต่างคนต่างให้เวลากับงานต่างคนต่างโฟกัสงานจนไม่ค่อยมีเวลาเติมความหวานให้กันมันอาจจะส่งเสริมทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างห่างเหินได้นะคะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างค่ะโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้าจากการทำงานคุณอาจจะหักโหมหนักอย่างที่สมัยได้บอกไปหรืออาจจะมีอาการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหลับๆตื่นๆนะคะรู้สึกว่าร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่าเท่าที่ควรค่ะต้องระมัดระวังความแปรปรวนทางอารมณ์ด้วยนะคะบางทีก็คนรอบข้างเนี่ยจะตามอารมณ์คุณไม่ทันและเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงนะคะพยายามดูแลในเรื่องของสมดุลในร่างกายแล้วก็ดูแลในเรื่องของฮอร์โมนด้วยค่ะ ในแง่มุมของหลักทรัพย์นะคะแล้วก็ความมั่นคงค่ะดาวพระเกตโคจรมาส่งเสริมแบบนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูได้คิดเกี่ยวกับเรื่องการขยับขยายชีวิตบางคนอยากซื้อบ้านอยากซื้อที่ดินบางคนอยากลงทุนเพิ่มบางคนนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์จัดสรรเกี่ยวกับมรดกที่ทางต่างๆนะถ้าเกิดว่ามีการจัดสรรให้รีบทำในระยะนี้มันมีมุมที่ดีนะการคุยการเจรจาการแบ่งสรรปันส่วนมันจะลงตัวลงรอยมากขึ้นค่ะสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็ชื่อเสียงค่ะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนการงานจะทำให้คุณโดดเด่นมากที่สุดในรอบปีผู้คนยอมรับนับถือผู้คนรักใคร่งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะเด่นมากงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการใช้วาจาการใช้วาทศิลป์จะดีมากๆแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการแข่งขันแต่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้นมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ